สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุโขสุคนครับผมวันนี้พบกับบ่าวสก๊อต Channel อีกแล้วครับผม นี่ก็ มี ตำปลาครับผม สั่งตำปลามากินกับผมมีก็จะไปใส่ อย่างแน่นอนครับพี่น้อง หัวหอยครับใส่ผักลวกหน่อไม้ ขนมจีนเพิ่นก็แยกไว้ต่างหากครับก็มีผักครับมีผักกาด ครับมีมะเขือครับ เป็นเห็นแนวแก่เผ็ดมากครับพี่น้อง เกี๊ยวทอดครับผม ไม่ได้พอกันโดนครับพี่น้องมาครับ กินนำกันครับผมลุยไม่ต้องใส่ นะครับว่าใส่มือเลยครับผม พี่น้องไหม ขอทานพี่น้อง ร้านนี้เขาจะเป๊ะอยู่แล้วพี่น้อง ขอข้าวยังเจียงครับพี่น้อง เจียง บ๊ายบายครับ อากาศกับส้มครึมๆครับพี่น้องเพิ่งจะฝนตก ฝนนี่ตกเป็นครึมๆ ว่าเราก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปลงครับพี่น้อง กินจังซี่แหละครับแต่ว่าบ่ค่อยได้เฮ็ดอัดคลิปลง อยู่เลยระวัง คลิปลงก็น่าว่าครับเนาะ ก็ทักทายพี่น้องครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อผู้ใดมัก คลิปว่าสก๊อตครับผม ครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับพี่น้องร่วม ว่าได้เฮ็ดมีกำลังใจเฮ็ดคลิปลงนะครับพี่น้อง มันนี่ก็ช่วงอาการบ่ดี นี่จะไข้นะครับน้อง หาน้ำมาแก้ช่วงกันหน้ามาสนุก เป็นบ่แม่นห้ามกินครับ สดน้ำมึงเลยพี่น้อง เรื่องเด้อ ว่า เดี๋ยวคนแซ่บดีอยู่ครับ ตั้งคนเอาเผ็ดๆแล้วครับ เผ็ดสมใจอยู่ครับ ดำขึ้นบ่ครับ ตาก็แดดอะไร ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเด้อพี่น้อง ก็จะว่า จะเอานกมาลงอีกจัก100ตัวแม่จัก100ตัวนะครับพี่น้อง ใครมาพ่อส่งครับผม กำลังขายดีครับ ตอนนี้คนจองไว้9คนครับ ถ้ามีใครส่งให้เพิ่นครับพี่น้อง แต่ว่าจะมาเพิ่มจัก100ตัวแม่ เขาเก็บไข่มือ200คน300หน่วยครับ แล้วก็เลยเฮ็ดกรง เพิ่มใหม่ครับ เพิ่มใหม่ว่าสิไปเอาเร็วๆเนี่ยนะครับ ฟาร์มเพิ่นอยู่ทางเขื่อนอุบลรัตน์ครับอุบลรัตน์ครับผมขอนแก่น ฟาร์มนกกระทาขอนแก่นครับผม ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ บ่าวสก๊อตล่ะครับผมพี่น้อง นี่ก็ พอแล้วพี่น้องอิ่มแล้ว ฝากให้ด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับ ครับ